ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของโจรกระจอก 3 คนที่ลักพาตัวหญิงสาวมากักขังไว้ที่กระท่อมร้างแห่งหนึ่งเพื่อเรียกค่าไถ่แต่ทว่าพวกเขากลับพบประตูลับที่เชื่อมต่อลงไปในชั้นใต้ดินของบ้าน ราวกับว่ามีคนอาศัยอยู่ที่นี่ และในที่สุดพวกเขาก็เจอกับเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมมากๆ ดูซิว่าโจรกระจอกเหล่านี้จะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Gutted ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดฉากด้วยพี่น้องสองคนที่ชื่อว่าเดวิดกับปีเตอร์นะครับ ทั้งสองได้เดินทางมาถึงบ้านร้างห่างไกลกลางป่าแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปข้างในบ้านแล้วปีเตอร์ก็ตกใจและพูดออกมาว่า พวกเขาจะตกนรกเพราะเรื่องนี้หรือไม่ แต่เดวิดก็บอกให้เขาเงียบๆไป จากนั้นเดวิดก็บอกให้ปีเตอร์ไปเอานมในรถมาเพื่อที่จะชงกาแฟดื่มกัน ดังนั้นปีเตอร์จึงมุ่งหน้าไปที่รถทันทีนะครับ แต่พี่ชายของเขาก็หงุดหงิดและเข้ามาเตือนว่าให้ใส่หน้ากากด้วย ปีเตอร์ผู้หวาดกลัวพี่ชายก็เลยทำตามนะครับและเปิดท้ายรถ ทีนี้เปิดเผยให้เห็นนะครับว่าทั้งสองได้ลักพาตัวหญิงสาวคนหนึ่งที่หมดสติอยู่ถูกมัดเอาไว้ที่ชื่อว่าเทซี่นะครับ เมื่อเข้ามาในบ้านทั้งสองก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ แต่ทันใดนั้นปีเตอร์สังเกตเห็นผีเสื้อกลางคืนกำลังบินตอมหลอดไฟอยู่ และเขาก็ตกใจเพราะเขากลัวผีเสื้อกลางคืนมากๆ ดังนั้นพี่ชายของเขาจึงฆ่าผีเสื้อกลางคืนทันที จากนั้นพี่น้องทั้งสองก็สวมหน้ากากและก็นำเทซี่ที่หมดสติออกมาจากท้ายรถ พวกเขาได้อุ้มเธอขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน แต่กลับดันลืมกุญแจห้องซะอีก และเดวิดก็เดินลงบันไดไปเพื่อที่จะเอากุญแจมา และในขณะที่ปีเตอร์อยู่2ต่อ2กับหญิงสาวนะครับ หญิงสาวก็ได้ตื่นขึ้น และเอาหัวโขกจมูกของปีเตอร์ซ้ำๆ ในไม่ช้าเดวิดก็มาถึงแล้วก็มัดเธอไว้ที่เตียงก่อนที่จะล็อกเธอไว้ในห้อง หลังจากนั้นเดวิดก็ไปดุน้องชายของเขานะครับว่าประมาทมากๆ ซึ่งตอนนี้จมูกของปีเตอร์หักแล้วก็มีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับ ปีเตอร์เริ่มครวญครางเดวิดจึงดึงจมูกของเขาเพื่อให้เข้ารูปทำให้ปีเตอร์ถึงกับกรีดร้องออกมา และต่อมาฉากก็ตัดกลับไปที่เมือง ซึ่งเราเห็นชายร่างใหญ่ที่ชื่อว่าเอนดรูกำลังเดินเข้าไปในคลับแห่งหนึ่ง ในไม่ช้าเขาก็มาถึงหน้าสำนักงาน แล้วก็บอกกับลูกน้องว่าพ่อของเขาเรียกเขามาที่นี่ และฉากก็ตัดกลับมาที่บ้านร้างนะครับ เดวิดได้อธิบายว่าเขาไม่สามารถพูดคุยกับเทซี่ได้เลย เนื่องจากเธอเคยพบเดวิดมาก่อนหลายครั้งที่คลับแล้วนะครับ ถ้าเดวิดพูดออกมาเนี่ย เธอก็ต้องจำเสียงของเดวิดได้แน่ๆ เขาจึงมอบหมายงานในการพูดคุยกับเทซี่ให้ปีเตอร์รับผิดชอบ โดยสั่งให้ปีเตอร์ทำให้หญิงสาวคนนี้ตกใจ แล้วก็ขู่ให้เธอเชื่อให้ได้ว่าพวกเขาจะฆ่าเธอ เดวิดยังมอบสคริปต์บนกระดาษให้กับปีเตอร์ได้ท่องจำด้วยนะครับ และทีนี้ก็เปิดเผยนะครับว่าทั้งสองพี่น้องนี้จะเรียกค่าไถ่100,000 ดอลลาร์จากครอบครัวของเธอ จากนั้นสองพี่น้องที่สวมหน้ากากก็เข้ามาในห้องและถอดผ้าปิดปากของเทซี่ออก เดวิดดึงมีดออกมาชี้ไปที่เธอทันทีและปีเตอร์ก็บอกให้เธอให้ความร่วมมือหน่อยแต่จู่ๆน้องชายที่ซื่อบื้อของเดวิดก็เอ่ยชื่อเดวิดออกมาในขณะที่กำลังขู่เธอ อย่างไรก็ตามเด็กหญิงสาวคนนี้ก็ดูหมิ่นทั้งคู่นะครับและเธอก็พูดว่าเธอทำจมูกของปีเตอร์หักทั้งที่เธอถูกมัดเอาไว้ แต่ปีเตอร์ไม่โต้เถียงกับเธอและก็โทรหาพ่อเลี้ยงของเทซี่ที่ชื่อว่าอาร์นี่เพื่อขอเรียกค่าไถ่ปีเตอร์เริ่มอ่านสคริปต์โดยเรียกร้องให้อาร์นี่เอาเงินให้กับลูกชายของเขาและให้ลูกชายนำเงินมาเพียงลำพังไม่เช่นนั้นแล้วก็เขาจะไม่ลังเลที่จะฆ่าผู้หญิงคนนี้ แต่เมื่อเอาโทรศัพท์ให้กับเทซี่คุยกับพ่อนะครับเทซี่ก็บอกพ่อของเธอว่าเทซี่สบายดี และเธอก็ยังพูดชื่อของเดวิดด้วยนะครับส่งผลให้เดวิดโกรธเธอมากๆแล้วก็ตีเธอไปหนึ่งที จากนั้นเทซี่ก็เปิดเผยว่าตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครแตะต้องเธอเลย และถ้าพ่อของเทซี่รู้เรื่องนี้เขาจะมาฆ่าเดวิดและครอบครัวของเดวิดทั้งหมดเนื่องจากพ่อของเทซี่เนี่ยเป็นมาเฟียนะครับเมื่อได้ยินดังนั้นพี่น้องทั้งสองคนก็รีบเอาผ้ามาปิดปากของเธอไว้เหมือนเดิมและก็ล็อกเธอเอาไว้ในห้อง เมื่อสองพี่น้องเดินออกมาจากนอกห้องเดวิดก็โกรธน้องชายมากๆนะครับที่ทำตัวซื่อบื้อที่เอ่ยชื่อเดวิดต่อหน้าหญิงสาวคนนี้ได้ยังไง มาถึงจุดนี้เดวิดรู้สึกเบื่อหน่ายกับความซื่อบื้อของน้องชายมากๆนะครับก็เลยทำให้ทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ในทางกลับกันนะครับเราก็รู้ว่าเอนดรูซึ่งเป็นพี่ชายต่างแม่ของเทซี่ พ่อของเขาที่ชื่อว่าอาร์นี่ยื่นถุงเงินให้กับเขาและก็บอกให้เขาส่งไปให้คนร้ายซะ ต่อมาเราจะเห็นว่าเอนดรูขับรถไปที่บ้านร้างหลังนั้นนะครับและเขาก็โทรหาเดวิดเพื่อบอกว่าเขานำเงินมาแล้ว โดยที่เอนดรูไม่รู้นะครับว่าพ่อของเขาได้ส่งลูกน้องชาวจีน2คนติดตามมาด้วยซึ่ง2คนนี้ก็คือมุกลีและชนโยได้ติดตามไปอย่างลับๆไม่นานหลังจากนั้นเอนดรูก็มาถึงที่บ้านร้างหลังนั้น และทีนี้เราก็พบนะครับว่าเอนดรูก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในแผนการลักพาตัวนี้ด้วยนะครับ ทั้ง3คนเริ่มเฉลิมฉลองโดยคิดว่าในที่สุดพวกเขาก็ได้รับเงินที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเดวิดเริ่มรู้สึกประหม่าเมื่อเอนดรูบอกว่าเขาไม่ได้ตรวจสอบภายในกระเป๋าเลย และเมื่อเดวิดเปิดมันออกมาพวกเขาก็ต้องตกตะลึงพบว่ามันเป็นเพียงแค่กระดาษทิชชู่เท่านั้น เดวิดรู้สึกหงุดหงิดมากที่ต้องทำแผนการนี้กับสิ่งมีชีวิตซื่อบื้อ2ตัว และลูกน้องชาวจีน2คนก็อยู่ข้างนอกบ้านได้ยินเสียงของพวกเขาจากข้างในนะครับ ในการที่เอาเงินปลอมๆให้กับเอนดูนะครับนั่นก็หมายความว่าอาร์นี่รู้ว่าลูกชายของเขามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการจับตัวประกันแน่ๆในขณะเดียวกันทั้ง3คนที่อยู่ภายในบ้านก็ตระหนักว่าแผนทั้งหมดของพวกเขาล้มเหลวแล้ว ปีเตอร์ตำหนิพี่ชายของเขาสำหรับทุกอย่างจากนั้นเขาจึงออกไปข้างนอกเพื่อสงบจิตใจ และทันทีที่ปีเตอร์ออกมาจากบ้านลูกน้องชาวจีนก็สังเกตเห็นเขาและก็แจ้งให้กับเจ้านายรับทราบ นอกจากนี้เรายังสังเกตเห็นว่าลูกน้องชาวจีน2คนนี้เนี่ยลักพาตัวชายคนหนึ่งมัดเอาไว้เบาะหลังด้วยนะครับ หลังจากนั้นมุลีก็ออกจากรถพร้อมกับมีดหั่นเนื้ออันหนึ่งและก็ไปแอบดูพี่น้อง2คนข้างในบ้านจากหน้าต่าง เดวิดได้ถามปีเตอร์ว่ามีบัญชีธนาคารหรือไม่เพราะพวกเขาจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อให้อีกฝ่ายโอนเงินมา แต่ปีเตอร์เผยว่าเขามีเพียงบัญชีร่วมกับภรรยาดังนั้นพวกเขาจึงใช้บัญชีนั้นไม่ได้เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเดวิดจึงตัดสินใจใช้บัญชีของแม่นะครับแต่ปีเตอร์ก็ไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดปีเตอร์กังวลว่าอาชญากรรมของพวกเขาจะถูกตามไปจนถึงแม่ได้แต่เดวิดโต้แย้งว่ามันไม่สำคัญเพราะว่าแม่ตายไปแล้ว หลังจากนั้นปีเตอร์ก็เดินออกไปนอกรถและก็โทรหาภรรยาของเขาอย่างไม่เต็มใจ เขาขอให้เธอไปเอาบัญชีธนาคารของแม่ออกมาแล้วก็เริ่มจดหมายเลขบัญชีให้กับเขา และฉากก็ตัดกลับมาที่เทซี่อยู่ในห้องนะครับในขณะนั้นเทซี่สามารถเอาที่ปิดปากออกมาได้และเธอเริ่มกรีดร้องทันที ซึ่งเสียงกรีดร้องนี้ทำให้ปีเตอร์ทำโทรศัพท์หล่นลงในบ่อน้ำแต่เขาก็เก็บมันมาได้อย่างรวดเร็ว เดวิดกับเอนดรูที่อยู่ในบ้านก็รีบเข้าไปหาเทซี่ทันที แต่เอนดรูที่ซื่อบื้อไม่สวมหน้ากากครับทำให้เทซี่เห็นหน้าของเขาและก็สาปแช่งเขา ปีเตอร์ก็เข้ามาในห้องโดยที่ไม่สวมหน้ากากด้วยเช่นกันดังนั้นเดวิดจึงรีบเอาผ้าไปปิดปากเธอคืนไว้เหมือนเดิม เดวิดก็แสดงความหงุดหงิดอีกครั้งหนึ่งออกมานะครับที่เขามาพัวพันกับคนซื่อบื้อปีเตอร์และเอนดรู ทั้งสองคนไม่สามารถทำในสิ่งที่ถูกใจเดวิดได้เลยสักอย่าง จากนั้นปีเตอร์ก็เอาโทรศัพท์มือถือของเขามาดูนะครับแต่ว่ามันเปียกและใช้งานไม่ได้แล้วในขณะเดียวกันแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเอนดรูก็หมดลงด้วย เดวิดรู้สึกเบื่อหน่ายกับสองคนนี้เต็มทีแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าเขาจะออกไปหาโทรศัพท์สาธารณะที่ใกล้ที่สุดแต่ปีเตอร์กังวลนะครับว่าอาร์นี่พ่อของเทซี่อาจจะจำเสียงของเขาได้แต่เดวิดบอกว่าจะเป็นไรไปล่ะเพราะตอนนี้เทซี่ก็เห็นหน้าของพวกเขาหมดแล้ว จากนั้นเขาก็เอาหมายเลขบัญชีจากน้องชายแล้วก็เดินทางด้วยรถยนต์ของเอนดรู หลังจากที่เดวิดออกจากบ้านแล้วนะครับอาร์นี่ก็แจ้งให้กับคู่หูชาวจีนว่าเขาจะมาในเร็วๆนี้ มุลีจึงจับตัวประกันที่อยู่ท้ายรถของพวกเขานะครับเข้าไปในป่าเพื่อจัดการเขา ตัดกลับมาที่เดวิดนะครับตอนนี้เขาก็ได้ไปพบกับโทรศัพท์สาธารณะและจึงโทรหาอาร์นี่เขาเรียกร้องให้อาร์นี่โอนเงินเข้าบัญชีของเขาภายในเช้าวันนี้แต่จู่ๆอาร์นี่ก็วางสายไปโดยที่ไม่คุยอะไรเลย และทันทีที่เดวิดกำลังจะออกจากตู้โทรศัพท์สาธารณะเขาก็ตกใจที่เห็นคนชราหลายคนอยู่ข้างนอกและจ้องมองเขา เดวิดเดินออกมาและเดวิดก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นชายคนหนึ่งก็ขอให้เขาเดินเข้าไปในตู้และก็ล็อกตัวเองอยู่ในนั้นเพราะว่าคนแปลกหน้าไม่ค่อยถูกชะตาในพื้นที่แห่งนี้ แต่เดวิดที่เหนื่อยล้าเต็มทีก็ไม่ฟังคำแนะนำของชายคนนั้นและเขาก็เดินจากไป ตัดกลับมาที่ชุนโยที่อยู่ในรถครับเขาเริ่มกังวลใจเนื่องจากว่ามุลียังไม่กลับมาสักที จู่ๆเขาได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ไกลๆจากทั้งป่าและเขาก็เดินมุ่งหน้าไปหาเสียงนั้น ชุนโยไม่เห็นใครอยู่ที่นั่นเลยแต่เขากลับพบมีดหั่นเนื้อของมุลีปักอยู่ในลำต้นไม้แทน ในขณะนั้นเราก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้อง และฉากก็ตัดกลับมาที่เดวิดกำลังวิ่งเข้ามาที่บ้านร้างในเวลาเดียวกัน เดวิดรีบเข้าไปในบ้านและก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าเอนดรูนอนหมดสติอยู่บนพื้น จากนั้นเขาก็พบว่าทั้งเทรซี่และปีเตอร์ได้หายตัวไปแล้ว จากนั้นเขาจึงปลุกเอนดรูให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอนดรูซึ่งกำลังมึนงงอยู่พยายามตอบสนอง และค่อยๆเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น และฉากก็ย้อนไปในอดีตไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้นะครับ เทซี่ที่ถูกมัดปากอยู่ก็ทำท่าทีให้กับเอนดรูและปีเตอร์ว่าเธออยากจะเข้าห้องน้ำดังนั้นทั้งสองจึงพาเธอไปห้องน้ำและทั้งสองก็อยู่ในห้องน้ำพร้อมกับเธอด้วย ไม่นานหลังจากนั้นเมื่อเทซี่ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว เธอจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาด ปีเตอร์จึงตัดสินใจไปแก้เชือกมัดมือให้กับเธอ แต่เขาก็ไปเห็นผีเสื้อกลางคืนซึ่งทำให้เขาตกใจอย่างมาก แต่แล้วเทซี่ที่หลุดออกมาจากการมัดมือนะครับก็โจมตีทั้งสองคนที่ซื่อบื้อนี้ทันที และเอนดูก็ได้สลบไปตอนนั้นครับในขณะที่เดวิดฟังเรื่องโง่ๆนี้เข้าไปเขาก็เริ่มกังวลว่าปีเตอร์อยู่กับเทซี่ตามลำพังแน่ๆ และเอนดูก็ได้เล่าต่อนะครับว่าหลังจากที่เขาฟื้นสติขึ้นมาแล้ว เขาก็เห็นชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชายที่ชาวจีนจับเป็นตัวประกันนะครับ ได้บุกเข้ามาในบ้าน เอนดูจำได้ว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นช่างตัดผมที่พ่อของเขาจ้างมา และจู่ๆเอนดรูก็พูดเกี่ยวกับแผนการลักพาตัวของเขาเมื่อเช้านี้ให้กับชายคนนั้นฟัง พอมาถึงตรงนี้เดวิดต้องการรู้นะครับว่าใครเป็นคนพาช่างตัดผมคนนี้มาที่นี่ เอนดูก็ได้เปิดเผยว่าช่างตัดผมคนนี้ได้บอกกับเขาว่าเป็นชาวจีน2คน และจากนั้นก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาก็ได้เตือนเอนดูว่าห้ามออกไปข้างนอกเพราะมันอันตรายมากๆ และทีนี้เอนดูกับเดวิดก็ไปสังเกตเห็นลำตัวของช่างตัดผมคนนี้นะครับว่าลำตัวเนี่ยมีรอยแผลที่รุนแรงมากๆ ในอีกด้านหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าปีเตอร์เดินเข้าไปในป่าในขณะที่มีเทซี่ควบคุมอยู่ด้านหลัง เธอตั้งใจจะไปหาบ้านชาวบ้านแถวนี้นะครับเพื่อที่จะได้โทรหาพ่อของเธอ ในไม่ช้าทั้งคู่ก็เดินเข้าไปเจอรั้วที่มีป้ายเตือนว่าอย่าเข้าไป แต่อย่างไรก็ตามเทซี่ผู้สิ้นหวังนะครับก็เดินเข้าไปในรั้วนั้นโดยที่เธอไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลย และปีเตอร์เองที่ไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องข้ามรั้วตามเธอไป แต่เขาทำกระเป๋าสตางค์ของเขาหล่นในขณะที่ข้ามรั้ว และต่อมาเทซี่กับปีเตอร์ก็ไปสังเกตเห็นบ้านฟาร์มเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประตูเปิดอยู่ และทั้งสองก็เดินไปอย่างระมัดระวัง เทซี่ก็เรียกหาคนแต่ไม่มีใครตอบกลับเลย ไม่นานทั้งสองก็มาถึงที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งมีเตาผิงอยู่นะครับ และผนังบ้านก็เต็มไปด้วยรูปถ่ายของบุคคลต่างๆ โดยมีบางรูปถูกฉีกออกไป ทันทีนั้นปีเตอร์ก็สังหรณ์ใจไม่ดีนะครับ แล้วก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้มันแปลกมากๆ แต่เทซี่ไม่สนใจความกังวลของเขา และเธอก็เดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อค้นหาโทรศัพท์ ตัดกลับมาที่เดวิดกับเอนดูนะครับ ตอนนี้ทั้งสองก็เดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาปีเตอร์ แต่ทั้งสองกลับสะดุดพบกับร่างไร้วิญญาณของมุกลีอยู่ในป่า โดยที่คอของมุกลีถูกเฉือนอย่างรุนแรง เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองรู้สึกหวาดกลัวมากๆ และเอนดูก็เชื่อว่าชุนโซอาจจะเป็นคนฆ่าเขา เพราะทั้งสองคนนี้ทำงานให้กับพ่อของเอนดู และทั้งสองคนนี้ก็ทะเลาะกันตลอดเวลาเลย และฉากก็ตัดกลับมาที่ฟาร์มนะครับปีเตอร์ก็เข้าไปในห้องห้องหนึ่งแต่เขากลับถูกผีเสื้อกลางคืนลุมล้อมทันทีทำให้เขาตกใจกลัวแทบหมดสติเขารีบออกมาจากห้องนั้นแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ห้องครัว โดยเขาไปหยิบถุงถั่วแช่แข็งมาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของเขา และทีนี้เขาก็ไปสังเกตเห็นประตูไม้ดัดอยู่ใต้ตัวเขาและก็ได้ยินเสียงจากห้องใต้ดินนั้นด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้เขาตื่นตระหนกอีกครั้งหนึ่งครับและก็จึงกรีดร้องเรียกหาเทซี่ เมื่อเทซี่มาถึงครับเธอก็เปิดประตูห้องใต้ดินนี้โดยที่ไม่ลังเลและก็พบกับบันไดที่นำลงไปในห้องใต้ดิน แต่ตอนนี้ความสนใจของทั้งคู่กลับหันไปที่มือของมนุษย์หลายมือที่ถูกแช่แข็งไว้อยู่ในช่องแช่แข็ง และทันทีนั้นเทซี่ก็ถูกใครบางคนแทงไปที่ช่องท้องจากด้านหลัง ซึ่งเปิดเผยให้เห็นชาวนาตัวใหญ่รูปร่างผิดปกติปรากฏตัวออกมาจากห้องใต้ดินครับทำให้ทั้งคู่ตกตะลึงอย่างมากในขณะที่เทซี่ล้มลงกับพื้นปีเตอร์ก็วิ่งอย่างหวาดกลัวไปทั่วบ้านเลยโดยที่มีชาวนาตัวใหญ่โรคจิตคนนี้ตามเขาไปติดๆปีเตอร์ก็วิ่งขึ้นมาอยู่ในห้องชั้นบนแล้วก็ล็อกตัวเองไว้ในนั้น แต่ชาวนาก็ยังคงเคาะประตูจากด้านนอกอย่างสยองขวัญ ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงเคาะก็หยุดทันทีและปีเตอร์ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เสียงเงียบไป 2-3 วินาทีจู่ๆชาวนาก็พังประตูเข้ามาทำให้ปีเตอร์ผู้เคราะห์ร้ายจำเป็นต้องกระโดดออกทางหน้าต่างอย่างหมดหวัง จากนั้นปีเตอร์พยายามออกจากโรงนานี้ในขณะที่ขาของเขาได้รับบาดเจ็บแต่เทซี่ซึ่งได้รับบาดเจ็บเหมือนกันก็ได้ไปหยุดเขาเอาไว้แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเขา เมื่อทั้งคู่เดินกระเพกกระเพกอยู่ด้านนอกนะครับคนโรคจิตคนนั้นก็ปรากฏตัวทำให้ปีเตอร์ต้องทิ้งเธอไว้ด้านหลังด้วยความตื่นตระหนกและวิ่งหนีไป จากนั้นชาวนาก็กดเทซี่ลงกับพื้นและเกือบจะฆ่าเธอแต่ปีเตอร์กลับหันมาแล้วก็ใช้พลั่วทุบชายคนนั้นจนหมดสติ หลังจากที่ตั้งสติได้แล้วนะครับเทซี่ก็ส่งมีดพระให้กับปีเตอร์และก็สั่งให้ปีเตอร์จัดการกับชายคนนี้ซะก่อนที่ชายคนนี้จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ปีเตอร์ลังเลที่จะทำเช่นนั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยฆ่าใครมาก่อน ในขณะที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่นั้นชาวนาก็ได้ตื่นขึ้นอย่างกระทันหันและก็หยิบพลั่วที่ปีเตอร์ใช้ตีเขาก่อนหน้านั้นแทงเข้าไปที่เท้าของปีเตอร์ทันที จากนั้นเขาก็กำลังจะจัดการกับปีเตอร์แต่เทซี่กลับล้อเลียนเขาแล้วก็บอกให้เขารีบๆหน่อยสิ่งนี้ทำให้ชาวนาเกิดความรำคาญก็เลยใช้พลั่วนั้นตัดศีรษะของเธอออกอย่างรุนแรง และเขาก็หันมาทำให้ปีเตอร์หมดสติและก็ลากปีเตอร์ไปที่ไหนสักแห่ง ไม่นานหลังจากนั้นเดวิดกับเอนดรูก็มาเจอกระเป๋าสตางค์ของปีเตอร์ใกล้ๆรั้วและรู้ว่าปีเตอร์ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆทั้งสองคนก็มุ่งหน้าไปที่ฟาร์มของคนโรคจิตคนนั้นทันทีนะครับ เมื่อทั้งคู่มาถึงก็พบกับรองเท้าของปีเตอร์พร้อมกับชิ้นส่วนเท้าของปีเตอร์ที่อยู่ข้างในด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้เดวิดละทิ้งแผนการลักพาตัวและก็มุ่งความสนใจไปที่การค้นหาน้องชายของเขาเพียงอย่างเดียวไม่กี่วินาทีต่อมาเดวิดก็เข้าไปในบ้านมืดๆของชาวนาคนนั้นและเขาก็ได้ไปพบกับหนังสือเล่มหนึ่งภายในหนังสือเล่มนั้นมีข่าวที่ตัดมาจากหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆซึ่งอุบัติเหตุนี้ทำให้ชาวนาคนหนึ่งเสียใบหน้าหรือว่าใบหน้าของเขาเสียโฉมไป ต่อมานะครับทั้งเอนดูและเดวิดก็ได้ไปพบกับศพของเทซี่ที่อยู่ข้างนอก ทั้งสองคนก็ตกใจอย่างมาก แต่ในขณะที่เดวิดกลับพบว่าศีรษะของเธออยู่ในห้อง เอนดูตกใจมากเมื่อเห็นเช่นนี้นะครับ และก็ขอร้องให้ทั้งสองออกไปจากสถานที่แห่งนี้ดีกว่า แต่เดวิดไม่ยอมไปโดยที่ไม่มีน้องชายของเขาไปด้วย แต่แล้วเมื่อเอนดูเปิดไฟขึ้นมานะครับ ทั้งคู่ก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าในห้องที่ทั้งคู่อยู่เต็มไปด้วยหัวที่ถูกตัดจำนวนมาก เดวิดสังเกตเห็นว่าไม่มีหัวของน้องชายอยู่ท่ามกลางหัวของพวกนี้ ดังนั้นน้องชายของเขาคงยังมีชีวิตอยู่ แต่จู่ๆเอนดูก็พูดว่าเขาสังเกตเห็นหัวน่าเกลียดหัวหนึ่งขยับด้วย และปรากฏว่าหัวนั้นเป็นหัวของชาวนานะครับ ชาวนาคนนี้ก็ลุกขึ้นและโจมตีเขาทันที และตอนนี้ชาวนาได้ตรึงขาของเดวิดไปกับพื้นด้วยจอบจนเดวิดขยับตัวไปไหนไม่ได้ จากนั้นมันก็หันไปฟันหลังของเอนดรู แต่เอนดรูไม่ได้ถูกทำร้ายที่ขานะครับทำให้เขายังสามารถวิ่งหนีจากที่นั่นได้อยู่ ไม่นานหลังจากนั้นเอนดรูก็วิ่งมาถึงที่คอกม้า ซึ่งเขาได้รับสายจากพ่อของเขา ปรากฏว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเขายังเหลือ1ขีดนะครับ เขาได้รับโทรศัพท์แล้วก็เปิดเผยว่าเขาอยู่ที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง เขาเล่าให้กับพ่อฟังว่าคนบ้าคนหนึ่งไล่ตามเขา และเทซี่น้องสาวของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ในขณะนั้นชาวนาก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังแล้วก็แทงเขาด้วยมีดพระอย่างน่ากลัว ในขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านปีเตอร์เขาก็ได้ตื่นขึ้นมา และเขาพบว่าตัวเองแขวนอยู่บนตะขอ เขาเริ่มกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ส่วนเดวิดที่อยู่ไกลๆก็ขอความช่วยเหลือจากน้องชาย เนื่องจากว่าเขาถูกตรึงอยู่กับพื้น เมื่อได้ยินเสียงนั้นปีเตอร์ก็ตกลง และด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งทำให้เขาสามารถหลุดออกจากตะขอได้ เขาได้คลานไปหาพี่ชายของเขาและพยายามที่จะดึงจอบนั้น สุดท้ายก็ดึงออกมาได้ เดวิดจึงแสดงความเสียใจต่อน้องชายที่เขาได้นำน้องชายเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในระหว่างที่สองพี่น้องนอนคุยกันครับ ตัดกลับมาที่ชาวนาคนนั้น ชาวนาคนนั้นได้ฆ่าเอนดูอย่างโหดร้าย แล้วก็ฉีกกระดูกสันหลังและดึงศีรษะของเขาออก ตัดกลับมาทางด้านเดวิด เขาได้พูดว่าเขาไม่อยากจะตายที่นี่ แล้วก็ขอให้น้องชายของเขาลุกขึ้น ทั้งสองคนจึงประคับประคองซึ่งกันและกันเข้าไปในบ้านของคนโรคจิตเพื่อค้นหาโทรศัพท์และโทรขอความช่วยเหลือ แต่ปีเตอร์ซึ่งหวาดกลัวมากๆเสนอให้ออกจากที่นี่ดีกว่า แต่เดวิดบอกว่าไม่มีบ้านอื่นในระยะหลายไมล์ซึ่งทั้งคู่บาดเจ็บอยู่ ทั้งคู่ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกนะ จากนั้นเขาจึงขอให้น้องชายรออยู่ที่นี่ ก่อนที่เดวิดจะขึ้นไปชั้นบนเพื่อตามหาโทรศัพท์ แต่ไม่กี่วินาทีต่อมาปีเตอร์ก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องใต้ดิน และปีเตอร์ก็สงสัยอย่างหนักว่ามันคืออะไร เนื่องจากชาวนาคนนั้นไม่ได้อยู่ในห้องใต้ดินนี่ ในทางกลับกันเดวิดก็มาถึงห้องห้องหนึ่ง และเขาก็รู้สึกตกใจเมื่อได้เห็นหน้ากากหลายอันที่ทำมาจากผิวหนังมนุษย์ ภาพนั้นได้สร้างความสยดสยองให้กับเขาอย่างมากนะครับ และที่เลวร้ายยิ่งไปกว่านั้น เขามองจากหน้าต่างชั้นบนออกไปนอกบ้าน เขาเห็นชาวนาคนนั้นกำลังเดินเข้ามาในบ้าน เขาจึงรีบวิ่งลงบันไดมาหาน้องชายของเขาทันที แต่ก่อนที่ทั้งสองจะหาทางออก ชาวนาคนนั้นก็ได้โยนศีรษะของเอนโดทะลุกระจกหน้าต่างเข้ามาในบ้าน และชาวนาจิตเวชคนนี้ปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงหน้าทั้งสองคน ทำให้พี่น้องทั้งสองคนต้องต่อสู้กลับอย่างกล้าหาญเนื่องจากพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว แต่ถึงแม้จะร่วมกันโจมตีทั้งสองก็ไม่สามารถต่อกรกับชายร่างใหญ่คนนี้ได้นะครับ ในที่สุดชาวนาก็จับคอของปีเตอร์และกำลังจะฆ่าเขา แต่เดวิดที่สิ้นหวังได้พบกับรูปถ่ายงานแต่งของชาวนาคนนี้ และขู่ว่าจะฉีกมันทิ้ง แต่ทว่าแผนนี้ได้ผลอย่างน่าประหลาดใจนะครับ ชาวนาคนนั้นก็หยุดโจมตีทันที จากนั้นเดวิดก็ขอให้เขาเข้าไปในห้องใต้ดิน ถ้าเขายังต้องการให้รูปถ่ายของเขายังคงอยู่เหมือนเดิม แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากเดวิดได้ฉีกรูปถ่ายออกมามากเกินไปแล้ว ชาวนาผู้โกรธจัดจึงแทงเขาเข้าไปที่หน้าอกด้วยจอบ ไม่นานเดวิดก็เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บ ในขณะที่ชาวนาคนนี้พยายามซ่อมแซมรูปถ่าย ปีเตอร์ที่โกรธจัดกับการตายของพี่ชายจึงคว้าเชือกมาแล้วก็เริ่มรัดคอชายร่างยักษ์คนนี้ แต่ชาวนาคนนี้กลับสามารถโยนเขาเข้าไปในห้องใต้ดิน และปิดประตูลงอย่างแรง ปีเตอร์ยังคงจับเชือกที่รัดคอของชาวนาคนนี้อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ดึงมันต่อไป ชาวนาคนนี้จึงพยายามคว้าชั้นวางเพื่อที่จะประคองตัวเองให้ได้ แต่ปีเตอร์ดึงอย่างแรงจนชั้นวางนั้นทับเขา จากนั้นปีเตอร์จึงพยายามที่จะเปิดประตูไม้ แต่มันหนักเกินไป ปีเตอร์ก็เลยตัดสินใจลงไปในห้องใต้ดินเพื่อหาทางออก แต่โชคร้ายนะครับที่เขาต้องตกตะลึงเมื่อเห็นว่าภรรยาและลูกสาวของชาวนาเริ่มโจมตีเขาจากด้านใน และหลังจากเรื่องราวสยดสยองนี้ฉากก็ตัดกลับไปนะครับ เราจะเห็นว่าอาร์นี่และลูกน้องของเขาได้มาถึงที่ฟาร์มในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ก่อนที่ภาพยนตร์จะจบลง พวกเขาก็ได้รับการต้อนรับจากชาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่ ชาวนาได้วิ่งใส่พวกเขาทันทีด้วยท่าทางที่น่ากลัวมาก และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ